ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ ธรรมบททางแห่งความดีของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ เล่มที่สี่ วรรคที่ยี่สิบห้า ภิกขุวรรควรรณนา ว่าด้วยเรื่องภิกษุ เรื่องที่สิบสอง ผู้ยังโลกให้สว่าง พระพุทธภาษิต โยหะเว ทหโรภิกขุ ยุญชติพุทธศาสเน โสมังโลกังปภาเสติ อัปภามุตโตวะจันทิมา คำแปล ภิกษุใดแลแม้ยังหนุ่ม แต่ภาคเพียรอยู่ในพุทธศาสนา ภิกษุนั้นย่อมยังโลกให้สว่าง เหมือนดวงจันทร์พ้นจากเมฆหมอกฉะนั้น อธิบายความ ความหนุ่มหรือความแก่ในพระพุทธศาสนานั้นไม่ค่อยถือเอาอายุเป็นประมาณ แต่ท่านถือเอาคุณธรรมหรือคุณสมบัติพิเศษในบุคคลนั้นเป็นประมาณ บุคคลแม้จะอายุมาก แต่ไม่รู้ความสิ้นและความเสื่อมของขันธ์ทั้งหลาย เขาไม่มีความเพียร คนอย่างนั้นย่อมสู้คนที่มีอายุเพียงเล็กน้อย แต่รู้ความสิ้นและความเสื่อมแห่งขันธ์ มีความเพียรเป็นธรรมเครื่องอยู่ไม่ได้ ความภาคเพียรในพุทธศาสนานั้น ในอรรถกถาทั้งหลายท่านแสดงธุระที่จะต้องภาคเพียรสองแผนกคือ หนึ่ง คันธธุระ ความภาคเพียรในการศึกษาเล่าเรียน สอง วิปัสสนาธุระ ความภาคเพียรในการปฏิบัติวิปัสสนา การเล่าเรียนนั้นท่านหมายถึงการเล่าเรียนพระพุทธพจน์ ทรงจำพระพุทธพจน์ ส่วนวิปัสสนานั้น คือการปฏิบัติธรรมทั้งโดยสมถวิธีและวิปัสสนาวิธี สมถวิธีคือการทำใจให้สงบตามลำดับลำดับ วิปัสสนาวิธีคือวิธีที่ทำปัญญาให้เกิดขึ้น เพื่อเห็นแจ้งในนามรูป หรือในสภาวธรรมตามความเป็นจริง ผู้สนใจพึงทราบอารมณ์แห่งสมถะสี่สิบ และมหาวิปัสสนาสิบแปด มีอนิจจานุปัสสนาเป็นต้น ภิกษุใดแม้ยังหนุ่ม แต่หมั่นภาคเพียรในพระพุทธศาสนา ในธุระทั้งสองอย่างนั้น ภิกษุนั้นแม้สามเณรก็เหมือนกัน ย่อมยังโลกคืออัตภาพนี้ให้สว่าง หรือยังจิตของตนให้สว่าง เหมือนดวงจันทร์ที่พ้นจากเมฆหมอกฉันนั้น เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ณบุพพาราม เมืองสาวัตถี ทรงปรารภสุมณะสามเณร มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องประกอบ สุมนะสามเณร สุมนะสามเณรเป็นศิษย์ หรือที่เรียกว่าสัทธิวิหาริกของพระอนุรุทธเถระ บวชเมื่ออายุได้เจ็ดขวบ เป็นบุตรของอุบาสกคนหนึ่ง ชื่อมหามุนทะ พี่ชายของสามเณรชื่อมหาสุมนะ ส่วนสามเณรเองเดิมทีชื่อจุลสมณะ แต่ในที่นี้ขอเรียกว่าสุมนะเท่านั้น ได้สำเร็จอรหัตผลในขณะที่ปลงผมนั่นเอง เมื่อบวชแล้ว คราวหนึ่งพักอยู่กับพระอนุรุทธเถระที่กระท่อมอันตั้งอยู่ในป่า ในหิมวันตประเทศ คราวนั้นพระอนุรุทธเถระปวดท้องมาก เพราะลมในท้องเสียดแทง สามเณรถามท่านว่า ท่านเคยเป็นโรคนี้หรือไม่ เคยเป็น พระเถระตอบ ท่านเคยฉันยาอะไรจึงหาย ฉันเคยดื่มน้ำในสระอโนดาต หมายเหตุ ทราบว่าที่ขุนเขาหิมาลัย หรือที่เรียกหิมวันตบรรพต มีทะเลสาบใหญ่อยู่แห่งหนึ่ง มีน้ำดีสะอาดและเป็นยา ที่นี้เองที่ชาวอินเดียโบราณเรียกกันว่าสระอโนดาตวสิน ถ้าอย่างนั้นกระผมจะไปนำน้ำจากที่นั้นมา เธอสามารถหรือ สามารถครับท่าน อ๋อ ฉันรู้จักกับนาคราชผู้เฝ้าสระ เขาชื่อปัณณกะ เธอไปที่นั่นแล้วจงบอกนาคราชว่าฉันปวดท้อง ขอน้ำในสระอโนดาตมาหนึ่งขวดเพื่อประกอบยา เขาคงให้ สามเณรไปที่สระอโนดาตนั้น แต่ไม่ได้บอกนาคราชว่าเป็นศิษย์ของพระอนุรุทธะ มาเอาน้ำไปถวายพระอนุรุทธ นาคราชโกรธไม่ยอมให้ เกิดสู้รบกันขึ้น สามเณรต้องนิรมิตตนเป็นมหาพรหม มีอัตภาพสูงใหญ่ เหยียบให้นาคราชจมลงไปในสระ แล้วเอาน้ำมาถวายพระอนุรุทธเถระ พระเถระดื่มน้ำนั้นแล้วโรคปวดท้องระงับไป พระเถระพาสามเณรไปเฝ้าพระศาสดาที่บุพารามเมืองสาวัตถี ภิกษุหลายรูปเห็นสามเณรเป็นเณรน้อย จึงล้อเลียนเล่นหัว บางท่านจับศีรษะ บางท่านจับใบหู บางท่านจับที่แขนเขย่าถามว่าไม่นึกอยากสึกบ้างหรือสามเณร พระศาสดาทอดพระเนตรเห็นกิริยาของภิกษุเหล่านั้นแล้วทรงดำริว่า การกระทำของภิกษุพวกนั้นหยาบจริง พวกเธอหารู้ถึงอานุภาพของสามเณรไม่ เล่นกับอสรพิษเสียแล้ว วันนี้เราควรทำคุณของสามเณรให้ปรากฏ ดังนี้แล้วรับสั่งกับพระอานนท์ว่ามีพระประสงค์จะล้างพระบาทด้วยน้ำในสระอโนดาต ขอให้สามเณรรูปใดรูปหนึ่งไปนำน้ำในสระอโนดาตมา พระอานนทเถระให้ประชุมสามเณรทั้งหมดในบุพพาราม ถามว่าใครสามารถไปนำน้ำในสระอโนดาตมาได้บ้าง ไม่มีใครสามารถยกเว้นสุมนะสามเณร ภาระในการไปนำน้ำจากสระอโนดาตจึงตกแก่สามเณรสุมนะ มีคำถามว่าในบรรดาสามเณรเหล่านั้น สามเณรที่เป็นขีณาสพไม่มีเลยหรือ ตอบว่ามี แต่สามเณรเหล่านั้นรู้ว่าพระศาสดามีพระประสงค์จะแสดงคุณของสุมนะสามเณรให้ปรากฏ จึงเฉยเสีย สามเณรไปนำน้ำจากสระอโนดาตเหาะกลับมา ขณะนั้นพระศาสดาตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงดูการเยื้องกรายของสามเณร เธองามดุจพญาหงส์ในอากาศ เมื่อสามเณรนำน้ำมาถวายแล้ว พระศาสดาทรงประทานอุปสมบทแก่ท่าน ด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทา ทั้งๆที่ขณะนั้นสามเณรมีอายุเพียงเจ็ดขวบเท่านั้น ได้ทราบว่าสามเณรที่ได้อุปสมบทเป็นภิกษุตั้งแต่อายุเพียงเจ็ดขวบ มีเพียงสองรูปเท่านั้นคือสุมนะสามเณรหนึ่ง โสปากะสามเณรหนึ่ง เมื่อสุมนะสามเณรนั้นอุปสมบทแล้ว ภิกษุทั้งหลายสนทนากันในโรงธรรมว่า น่าอัศจรรย์จริง อานุภาพของสามเณรน้อยมีมาก อานุภาพเห็นป่านนี้พวกเราไม่เคยเห็นเลย พระศาสดาเสด็จมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ในศาสนาของเราผู้ปฏิบัติชอบแม้เป็นเด็กก็จะได้สมบัติเห็นปานนี้เหมือนกัน ดังนี้แล้วตรัสต่อไปว่า ภิกษุใดแลแม้ยังหนุ่ม แต่ภาคเพียรอยู่ในพุทธศาสนา ภิกษุนั้นย่อมยังโลกนี้ให้สว่าง เหมือนดวงจันทร์ที่พ้นจากเมฆหมอกฉะนั้น มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น วรรคที่ ยี่สิบห้า ชื่อภิกขุวรรควรรณนา รวม สิบสอง เรื่อง จบเพียงเท่านี้ กลับมาติดตามรับฟังธรรมบททางแห่งความดีของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้
หากท่านชอบคลิปนี้สามารถเป็นกำลังใจให้ชีได้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ พิมพ์คอมเมนต์ หรือดูโฆษณา หรือสมัคร YouTube Premium หรือกดปุ่มขอบคุณ Super Thanks หรือสแกน คิว อาร์ Code เพื่อโอนเข้าบัญชี ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนและการติดตามรับชมรับฟัง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ